สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักนะคะ วันนี้สายก็นำงานสวยๆมาให้ เอฟ ซี ชมอีกแล้วนะคะ เป็นงานที่มีความงดงามนะคะ แปลกตามากค่ะ มีเชิงบนล่างคู่สำหรับเชิงนั้นก็จะมีความพิเศษนะคะ เป็นรูปหัวใจลายต้นสน และก็ตัดด้วยสีดำบนท้องผ้า ก็จะเป็นสีแดง แล้วก็มีรูปพุ่มข้าวบินนะคะ งดงามมากๆมีหน้านางชายขลุ่ยด้วยนะคะ หน้านางก็งดงาม ราคานั้น ราคาก็แจ้งไว้ที่คลิปนะคะ บอกได้เลยว่าไม่แพง เพราะว่าช่วงนี้เงียบมาก งานสวยจริงๆนะคะสำหรับชิ้นแรก สวยแล้วก็มีความพิเศษแปลกหูแปลกตาด้วย แล้วก็มาดูชิ้นที่สองนะคะ สวยมาก อีกเช่นกัน ชิ้นนี้ก็จะเป็นลายโฮลเชิงช้างประยุกต์นะคะอ่าล่างนั้นก็จะเป็นเชิง แล้วก็มีรูปช้างคู่ด้วยนะคะ ส่วนหน้านางก็จะเป็นสมปักปูม มีหน้านางชายขลุ่ย แล้วก็มีสีสันที่สวยสดใสมากๆค่ะ สวยสะดุดตามากเลยนะคะ เป็นหน้านางชายขลุ่ยด้วย มีเชิงช้างข้างล่าง แล้วก็จะมีลายเล็กๆใต้ช้างออกมาได้อ่างดงามจริงๆนะคะ ยิ่งดูยิ่งสวยสีสันนั้นก็สดใสนะคะ หน้านางก็มีการประยุกต์สมปักปุ่มเข้ามาใช้งดงามมากๆค่ะ ราคาก็แจ้งไว้ที่คลิปนะคะ งานสวยได้คุณภาพมากๆค่ะ มีเพียงแค่สองชิ้นงานนะคะ ทักทายมาสอบถามได้ค่ะ สวยงามจริงๆนะคะ